สวัสดีค่ะ สัปดาห์ที่ แปด หน่วยการเรียนเรื่องบ้านของฉันนะคะ วันที่ สี่ วันนี้เราจะเรียนเรื่องประโยชน์ของบ้าน และอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านนะคะ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ แปด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ พร้อมแล้วก็ไปเรียนรู้ด้านในกันเลยค่ะ ประโยชน์ของบ้านและอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้าน พร้อมแล้วไปดูกันเลย ประโยชน์ของบ้าน หนึ่ง บ้านเป็นที่อยู่อาศัยและป้องกันสัตว์ร้าย สอง บ้านป้องกันแดดและป้องกันฝน สาม บ้านเป็นศูนย์รวมของสมาชิกทุกคนภายในบ้าน เช่น พ่อ แม่ ลูก คุณปู่ คุณย่า คุณตา คุณยายนะคะ สี่ บ้านเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน บ้านหลายๆบ้านมารวมกันก็จะกลายเป็นชุมชนหนึ่งชุมชนนะคะ ต่อไปอุปกรณ์ทำอุปกรณ์ทำความสะอาดบ้าน หนึ่ง ทุกบ้านต้องมีแน่นอนค่ะ ไม้กวาด สอง ไม้ถูพื้นหรือไม้ม็อบนั่นเอง สาม ไม้ขนไก่ สี่ ไม้กวาดหยากไย่ ห้า แปรงขัดพื้นขัดถูห้องน้ำหรืออาจจะเป็นห้องครัว หก อุปกรณ์ขัดห้องน้ำเช่นเดียวกันค่ะ หรือบางที่อาจจะเป็นเครื่องดูดฝุ่นหรืออะไรอย่างนี้เยอะแยะมีไม่เหมือนกันนะคะ แล้วแต่ความพร้อมของคนในบ้านนะคะ อุปกรณ์เครื่องครัว กระทะ หม้อ กระมัง ช้อนส้อมหรือตะเกียบ มีด เขียง ถ้วยจานชาม เตาแก๊สหรือเตาถ่าน อ่า แล้วก็จะมีเครื่องปรุงนะคะ อุปกรณ์ช่างภายในบ้านสำหรับของคุณพ่อเลย คุณแม่ก็อาจจะเป็นลูกมือได้นะคะ อาจจะมีค้อน มีเลื่อย มีตลับเมตร มีไขควง เป็นพื้นฐานง่ายๆนะคะ บางบ้านอาจจะมีสว่านเลย อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าภายในบ้าน อ่า สมัยก่อนอาจจะไม่ค่อยมีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้นะคะ ก็อาจจะเป็นใช้เทคโนโลยีที่แตกต่างกันไปแล้วแต่ยุคและแต่สมัยนะคะ อย่างเช่นยุคนี้ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายชนิด เช่นเดียวเครื่องซักผ้า เครื่องกาน้ำร้อน ทีวี ไดร์เป่าผม ตู้เย็น คอมพิวเตอร์ เตาอบ หรือเครื่องดูดฝุ่นพัดลมประมาณนี้นะคะ ต่อไปคำศัพท์ท้ายหน่วยการเรียนนะคะ คำแรก พูดตามคุณครูนะคะ แฟน แฟน พัดลม Hair dryer Hair dryer แปลว่าเครื่องเป่าผม Cup Cup แปลว่าถ้วย Bowl Bowl แปลว่าชาม Plate Plate แปลว่าจาน โอเค คลิปนี้คุณครูก็จบเป็นแค่นี้นะคะ คุณครูลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ